Leeds United.
ดร็กซ์เลอร์ เตียโกซิลวา แด็กซ์เลอร์
ยังต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับและเขาก็ยิงเลยครับผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมขึ้นมาครับ ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ เป็นลูกเปิดที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับโดนตัดไปได้ ลูกเปิดของคิแลงเอ็มบัปเป้ครับโดนแย่งไปได้
โรแบร์โต
และช่วงนี้มากินยอสเขาสกัดหนักเลยครับ
แด็กซ์เลอร์
นี่ครับพยายามที่จะถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างของสนามตลอดนะครับกะจะเจาะเข้ามาจากริมเส้นนี่แหละครับ ลูกตอกส้นลูกอย่างนี้เราจะไม่ได้เห็นกันบ่อยนักนะครับและก็ไม่ work เลยครับ ผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห เอาเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ
เนมาร์
ผู้ตัดสินปล่อยให้เกมเล่นต่อไปครับ
โรนัลดินโญ่
และลูกนี้ยิงเลยครับ
การ์เรตเบล
ตอนนี้เขาพยายามพาบอลแคบขึ้นไปแล้วครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ เขาพยายามที่จะตักบอล ลอยขึ้นสูงไปนะครับแต่ไม่สูงพอ
ควรเบนา คริสเตียโนโรนัลโด
และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
เนย์มาร์ อังเคิลดิมาเรีย โรแบร์โต
ลูกกลับไปที่ยูเลนดรักซ์เลอร์
โรนัลดินโญ่
แล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับน่าจะทดสองนาทีครับ
เนย์มาร์
บอลผ่านมาแล้วครับ